สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีตุลธาตุลมค่ะ เรื่องราวของเพื่อนๆชาวตุลตลอดปีที่ผ่านไปนะคะ ได้เรียนรู้อะไรบ้างจะมาแบ่งปันประสบการณ์ผ่านเรื่องราว 5-6 คำถามค่ะ เริ่มกันที่คำถามแรกค่ะ โชาวราศีตุลธาตุลม คือใครไปเกี่ยวข้องกับใคร ชาวราศีตุล ก็ ไปเกี่ยวข้อง เป็นใครนะคะ เป็นผู้ ผ่านประสบการณ์มานะคะ ที่ว่าความแน่นอนนั้นแน่นอนไม่ใช่ค่ะ ประสบการณ์มาบอกให้รู้ nothing impermanent ไม่มีอะไรที่มั่นคงแน่นอน ความประมาทคือหนทางของการดำเนินชีวิตนะคะ ผู้มีประสบการณ์นี้ก็ เข้าไปเกี่ยวข้องกับแวดวง สังคม การงานเพื่อนฝูง ความ แสวงหาก้าวหน้าให้กับชีวิต ความมั่นคงปรากฏแล้ว นะกว่าจะได้พบกับความมั่นคงนี้ ก็มีภาระ เพื่อ ความมุ่งมั่น สำเร็จนะการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ผู้เข้มแข็งค่ะ มีบุญบารมี การเดินทางติดต่อค้าขายการเงิน แม้ไม่เสถียร ประสบการณ์ทำให้รู้เมื่อเรา เผชิญกับการเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหา นะคะเลือดลมอังคารครูท่านทัก เลือดลม กล้าขยัน อังคารราชาโชคนะคะถูกโฉลกโชคเฉลา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองแต่ต้อง เริ่มต้นด้วยการกล้าหาญนะคะ จึงจะได้มาค่ะ อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ อังคาร เลือดลมดีขยันนะคะเจ้าคล่องว่องไวอันนี้ก็ได้มีเกณฑ์ได้พบกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นตนเองก็ได้ ไปเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ ผู้มีบุญบารมีนะคะ สิ่งที่ได้มา ก็ได้พบกับ การเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เมื่อได้เรียนรู้ความ ประมาทนะคะ คือหนทางของชีวิต แก้ไขได้ก็ด้วยการลงมือทำราชินีพระจันทร์ อันนี้ก็ชอบมันเพียรถือศีลภาวนา ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ กรรมอาชีพค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการใช้เลือดลมกล้าขยัน สิ่งที่ได้ผลตอบแทนกลับมาอันนี้ก็ได้พบคู่นะคะ คู่มีเกณฑ์ เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นอ่อนโยนนิ่มนวลนะดูแลญาติมิตรบริวารร่วมกัน ตนเองนี่ก็แคล่วคล่องว่องไวกระฉับกระเฉงค่ะเลือดลมดี ก็ได้มาพบกับคู่โดยไม่คาดฝัน ได้ลงทุนการเสี่ยง การเสี่ยงนี้ฟ้าผ่าเปี้ยงแม้เศรษฐกิจจะฟุบแฟบเป็นเช่นไร ความหวังเกิดขึ้น ด้วยการ อดทน อดกลั้นสูงนะคะมีจิตสมาธิดี อดทนถึงที่ก็ได้ดีค่ะได้บริหารการงานร่วมกัน การลงทุนนี้มีความเสี่ยงก็ได้ร่วมกัน คนรักหุ้นส่วนคู่ค้า พบแล้วก็เกิดการ เปลี่ยนแปลงนะอยู่ในแวดวงของการงานที่งานบุญงานกุศล งานได้อยู่เบื้องหลัง มีความเสียสละนะคะเสียสละก่อนจึงจะ ได้มานะคะเป็นผู้ให้ค่ะ ได้พบรักโดยไม่คาดฝัน เป็นคนที่ได้ทำตามความคิดฝันค่ะไม่ปล่อยให้ช้าเนิ่นงานงานเสียสละงานมีจิตสมาธิสูงค่ะ ชอบ เก็บตัวนะคะ ยังรากลึกลงไปก็สำเร็จได้เรียนรู้ที่จะ เป็นผู้ให้ก่อนนะคะจึงจะได้เป็นผู้รับผลตอบแทนกลับมาก็ได้บริหารการงาน เป็นคนที่แตกฉานในการงาน งานเก่าก็ทำมา ก็นำมาทำให้ใหม่นะคะ ฝันอะไรแล้วลงมือทำสำเร็จค่ะถึงเวลาที่ได้ทำ ตามความคิดฝันได้นะเป็นจิตแพทย์เป็นหมอนะคะ ดูแล ยินดีรับใช้คนอื่นนะร่วมกันกับคนรักค่ะ What's up man เกิดอะไรขึ้นไปเกี่ยวข้องกับอะไรนะ กรรมอาชีพค่ะเป็นนางพยาบาลเป็นพ่อหมอแม่หมอนะคะยินดีรับใช้ช่วยเหลือคนอื่น นะกรรมอาชีพค่ะ เป็นคน ที่ ได้บุญบารมีเก่านะมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับคนรักกับอีกฝ่ายผลตอบแทนกลับมาก็ได้รับการอุปถัมภ์จากบุตรหลานบริวาร แม่ๆสตรีนารีอุปถัมภ์เป็นคนที่ นิ่มนวลกับงานศิลปะนะคะถูกโฉลกโชคเฉลามาก สิ่งที่ได้ผลตอบแทนกลับมาก็การเงินชำนาญจากงานช่างศิลปะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่เป็นคนคล่องตัวกับการค้ามีความรู้ติดตัวทั่วไปใฝ่รู้ไม่สิ้นสุด การงานนี้ ก็ได้เข้าไปเกี่ยวข้องช่วยเหลือคนอื่น ขยายผลการงานออกไปก็สบายแล้วค่ะขยายการเงินนี้ทำให้รวยนะคะ ขยายผลออกไปสบายมากขึ้นดูผู้คนรายล้อมเขาทำไร นะตนเองหายเหนื่อยพักฟื้นคืนชีพอีกครั้งก็เป็นเรื่องราว ของการทำความดีงามต่อไปการเงินได้มาจากงานบุญงานกุศลค่ะ งานที่อยู่ เบื้องหลังร่วมกันกับ คนรักนะไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะเป็นคู่เนื้อนาบุญกันตั้งแต่อดีตชาตินะคะ คนเรามีกรรมพันธุ์เป็นของเราเองการเงิน การลงทุน ความขยันค่ะ มีญาณสัมผัส สนใจ ใน วิชาความรู้เก่าแก่โบราณก็ได้สืบทอดมรดกพบคู่รัก ก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะได้สร้างโลกใบใหม่ร่วมกันเดินทางรอบโลกร่วมกันได้ค้นพบ พอใจและพอเพียงแล้วค่ะไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะคนเรามาแก้ไขปัญหา ด้วยกันกับคู่เนื้อนาบุญนะคะพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ มีการงานมั่นคงนะคะเป็นใครนะเกี่ยวข้องกับอะไรเป็นเนื้อคู่กันมาเก่าก่อนค่ะ การเงินดีมากค่ะได้ จากการ ได้พบกับคู่มีเกณฑ์เป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนี้ได้พบกับดวงตาเห็นธรรมนะคะ ชอบมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมมีเทวดานางฟ้าคุ้มครองค่ะ สร้างโลกใบใหม่แล้วค่ะเดินทาง ไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นง่ายดายเพราะว่า นะการเงินรายได้บุตรหลานบริวาร คนรัก การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มีแวดวงสังคม อยู่แห่งหนตำบลไกลนะคะได้ทำงานบุญงานกุศลร่วมกันค่ะ อาหารการกินพร้อมแล้วค่ะ เมื่อพอใจและพอเพียงแล้วความสุขสันติสุขก็มาเยือนค่ะคนรักสงบค่ะทั้งคู่ มีชื่อเสียงค่ะประสบความสำเร็จเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะ พบเนื้อคู่ค่ะ คู่บุญ บารมีค่ะนะบารมีที่สร้างสมไว้ Where ที่ไหน การเงินนะ ลงตัวแล้ว เป็นมหาเศรษฐีแล้วค่ะ การเงินรายได้สิ่งที่มีตนเองก็ได้ พบกับการลงทุนกับคนรักกับเพศตรงข้าม หุ้นส่วนอีกฝ่ายนะการเดินทาง ไปสถานที่ใกล้แหล่งน้ำนะขยายผลการงานออกไป ไม่ต้องรอให้โอกาส ไม่ต้องรอให้อะไรที่จะสมบูรณ์แบบนะคะ ลงมือทำเตรียมพร้อม กับโอกาส กับสิ่งที่ทำมานะคะคิดว่า การเงินนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะก็มุ่งมั่นด้วยเลือดลมกล้าขยัน ความขยันก็ทำให้ได้พบกับ การที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนรักนะคะเป็นเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยแล้วก็ญาติมิตรนะ เป็นดวงของคนมีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะเสน่ห์มหานิยมเป็นที่รักของญาติมิตรใกล้ๆชีวิต balance สมดุลลงตัวแล้วนะคะ ได้พบกับคนรัก ที่คุ้นเคยคนอ่อนวัยกว่า โชคดีที่สุดแล้วนะคะการเงินดีมาก ที่ตนเองร่วมกันหากับคนรัก วันเวลาผ่านไปนะคะเยียวยาได้ทุกสิ่งนะก็ ขยายผลการงานออกไปก็ได้พบกับคู่ ถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรก็ได้คนรักและตนเองร่วมด้วย ช่วยกันเข้าไป แก้ไขนะคะการเงินนะ การเงินดีมาก ได้มา จากการเข้าไป ขยายผลการงานนะคะมีการงานมากมายมีการหมุนพอได้ลุ้นต่อไปไม่ติดขัดค่ะ นะลุ้นหาการเงิน จากการเดินทางตามวันเวลาขยายผล ไป พบปะกับญาติมิตรเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยค่ะมีพลังการทำงานศิลปะนะคะ คนที่มีเสน่ห์นะคะทั้งตนเองและคนรักและก็ญาติมิตรค่ะ ที่ไหนนะคะ where การเงิน รายได้การลงทุน กับหุ้นส่วนคนรักต้องเดินทางนะคะ ต้องไม่อยู่นิ่งค่ะเข้าไป หาญาติมิตรการงานการสังคมขยายผลออกไป มีแต่ความมั่งคั่ง ทางด้านการเงินเศรษฐกิจการเงินดีเป็นเศรษฐีค่ะ เว้นเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ อันนี้ มีคนไม่ดีประสงค์ร้ายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเมื่อไหร่จะ จบสิ้นนะ คนไม่ดีประสงค์ร้ายนี้เราก็ อดทนข่มกั้นนะคะ สร้างบุญบารมีต่อไปมีการเงินใช้ไม่ขาดมือ คนที่ไม่ดีประสงค์ร้ายเมื่อเราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องนี่เขาไม่พอใจ คู่คนรักที่เขามีนะคะ เป็นเศรษฐีเศรษฐีขี้เหนียว เราก็ สร้างบุญบารมีต่อไป อดทนข่มกั้นนะคะเสียสละ คนเก่งนะคะวางแผนบริหารความสุขสงบ ก็เขาเป็นคนห่างไกลจากเรานะคะ เราก็ มุ่งไปที่การงานการสังคมเป็นเพื่อนไอ้แวดสังคมเดียวกันค่ะ เรามุ่งไปหาแวดผลมีผลประโยชน์ ลาภผลเข้ามาเกี่ยวข้องกันค่ะ มีพลังการหาการเงินด้วยปัญญาคนเก่งนะงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพงานเกี่ยวข้องกับ เลือดลมขยันการวางแผนนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะชนะใจตน หาการเงิน รายได้ลาภผลด้วยความมุ่งมั่นเป็นคนเก่งนะบริหารเอง ก็มีการเงินมั่งคั่งโชคดีค่ะ เศรษฐกิจการเงินมั่งคั่งอยู่แล้วก็ร่วมกันติดต่อค้าขายเจรจาร่วมกันนะคนรักคู่ค้าคนไกล การเดินทางกรรมอาชีพ ชนะการแข่งขันอดทนข่มกั้นได้ นะ เริ่มที่ตัวเรานะคะมุ่งมั่นไปที่ การได้ทำการงานศิลปะนะคนใจเย็นนะคะใจดี ได้ร่วมเดินทางค้าขายกับคนต่างถิ่นแล้วก็คนรัก อันนี้เขาไม่พอใจในสิ่งที่มีค่ะ คนไม่ดีประสงค์ร้ายนะคะ เมื่อไรจะจบสิ้นใช่ไหมคะ ก็ในรอบ12 ปีต่อมาก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ว่าเป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยวนะเรามีหน้าที่รับผิดชอบธุรกิจการงานนะมั่งคั่งร่ำรวยโชคดีมุ่งไปที่ หาสิ่งที่ให้โชคกับตนเองนะคะ อันนี้เข้ามา ขัดแย้งกับลาภผลประโยชน์ที่เรามีค่ะ Why ทำไม ผลการงานนะคะ วัดอะไรที่ทำการงานงานช่างงานศิลป์ เชี่ยวชาญในงานไม่จนค่ะ Where ที่ไหนขยายผลไป สถานที่แหล่งน้ำสถานที่ต่างถิ่นท่องเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยพักผ่อนพักร้อนไปด้วยนะคะการงาน Why ทำไมนะคะ ก็ต้อง เดินทางนะคะทำไม เพราะว่าการเงิน รายได้จะมั่นคงมีเก็บออมขยายผลการงานไปหลายถิ่นที่นะคะทำไมต้องทำการเงิน ก็ เรา กับคนรักนะคะ กับคู่มิตร การงานการสังคม จะ มีความสุขมั่งคั่งโชคดีนี้เมื่อเรา คิดรู้สึกได้ว่าไม่มีอะไรที่ มั่นคงแน่นอนนะคะ nothing impermanent นะไม่ประมาทนะคะขยายผลทำไมต้องขยายผล กับการ งาน ออกไปพบกับญาติมิตรนะคะ ทางไกลค่ะญาติมิตรทางไกลงานศิลปะ งานนี้อยู่หนทางไกลอยู่ห่างไกลมีการเงินเข้ามาเล็กๆผสมน้อยแล้วก็เป็นก้อนโตจากความขยันร่วมกันกับคนรักได้ทำงานศิลปะ ได้พบเนื้อคู่ที่จะอยู่กันนะจนแก่จนเฒ่าวัยเกษียณเลยพบคู่แท้ค่ะรักแท้ได้แต่งงานกันนะคะคู่รักมีเกณฑ์เป็นคนห่างไกลคนต่างถิ่นต่างชาติคนต่างประเทศต่างถิ่นนะคะ ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ ญาติมิตรก็ มีแต่ความ รักอบอุ่นมีเสน่ห์นะคะ ได้ ทำด้วยหัวใจรักการเงินผลตอบแทนจากความขยันค่ะ ได้เป็นดาราศิลปะทำงานเป็นศิลปินนะคะประสบความสำเร็จอีกยาวนานนะความสุขสงบก็ได้แต่งงานได้พบกับเนื้อคู่คู่แท้เป็นเพื่อนรักกันค่ะหาการเงินรายได้จากหนทางไกลค่ะ How nothing impermanent นะคะ กาลเวลามาบอกให้รู้ สิ่งที่เราจะนำติดตัวไปได้นะก็คือ อโรคาปารมาราภานะคะสุขภาพดีไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะยิ่งกว่ามีเงินทองมากมายแต่เงินที่ได้มานี้เป็นผลตอบแทนกับสิ่งที่ทำนะคะ เมื่อไหร่นะคะ เมื่อเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นนะคะเราบริหารความคิดของเราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเฉลียวฉลาดการค้ารวยค่ะเป็นเศรษฐีเป็นสตรีผู้ทรงพลังชายก็เข้มแข็งแกร่งค่ะ นะ เมื่อไหร่ในรอบ12ปีต่อมารวยค่ะ ไปไหนไกลๆก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลติดตัวก็แคล้วคลาดนี้ก็ได้พบกับ การหาการเงินรายได้จากงานสุขภาพงานนี้แตกฉานในงานนะคะ กาลเวลามาบอกให้รู้ท่านกาลเวลาเขาข้าขึ้นฝั่งโน้นได้ไหมได้สิท่านนะท่านผู้มี ประสบการณ์นะ มีสมาธิจิตสูงนะได้ ใช้ชีวิตลันลาแล้วค่ะเดินทางการผจญภัยได้ทำงานอิสระ เป็นครูบาอาจารย์มีความคิดอิสระได้ทำงานที่ได้ท่องเที่ยวไปด้วยเดินทางไปด้วยนะการผจญภัยก็ได้พบ รักแต่งงานกับคนต่างถิ่นแม้จะ แตกต่างกัน วัยแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ ก็ได้พบ กันแล้วก็มุ่งหน้าโครงการนี้ก็ได้ศึกษาเรียนรู้วิชาความรู้ใหม่ๆเพื่อต่อยอดติดต่อการเดินทางกับคนต่างถิ่นต่างที่แดนไกลค่ะ การผจญภัยเดินทางนี้ เป็นนักเดินทางนะคะได้รับผิดชอบชีวิต ได้ทำการงานอยู่เบื้องหลังค่ะอยู่ในแวดวงสังคมที่มีชื่อเสียงปิดจ็อบแล้วค่ะ ปิด คดีเลยถ้ามีเรื่องราวของปัญหาอะไรนะ ได้ลาผล นะ อันนี้ก็มีจิตสมาธิ ชอบ ภาวนาถือศีล เก็บตัวค่ะปลีกตัวห่างจากความวุ่นวายมุ่งไปที่การงาน งานนี้ได้ ทำการงานแตกฉานในงานเฉพาะด้านนะคะงานนี้ได้สืบทอด จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายมานะคะตนเองและคนรักค่ะร่วมบริหารธุรกิจด้วยตนเองคุ้นเคยกับญาติมิตรนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันบริหารการงานนี้มีแต่ความมั่งคั่งค่ะ กาลเวลามาบอกให้รู้ สุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบที่มีนะคะมาบอกให้ญาติมิตรได้รู้นะคะอันนี้ชอบบำเพ็ญถือศีลภาวนา ความสุขสงบค่ะชอบ ห่างไกลจากความวุ่นวายได้พบคู่ที่ ได้ทำการงาน ที่นำพาให้ชีวิตในบั้นปลายได้ พบกับความมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงค่ะอันนี้ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะ เป็นมิตรภาพ มีความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันนะคะสนุกสนานกับการเดินทางในแต่ละวัน มีมิตรภาพที่ ในรูปแบบของเพื่อนในแบบของผู้ใหญ่นะคะ ชีวิตลงตัวแล้วค่ะสมดุลลงตัวกับการงานและการเข้าไปเกี่ยวข้องช่วยเหลือคนอื่นที่มี ปัญหา ทางด้านนะสุขภาพ จิตนะ ก็ จะเข้มแข็งกายจิต จิตที่เข้มแข็งอยู่ที่กายที่แข็งแรงได้ทำงานอาชีพด้านนี้ค่ะ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นผู้ยินดีรับใช้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเรามาเจอกันไว้เรามาเจอกันแล้วสักวันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหรือจะตายเราเตรียมพร้อมเสมอนะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะก็ได้ลงมือทำตามความคิดฝันสำเร็จค่ะ มี คนที่รู้ เท่าทันความคิดนะคะ อันลาค่ะ มีความสุขจะให้ทุกข์ได้อย่างไรค่ะ เป็นนักปราชญ์ค่ะ Compassion ค่ะเมตตาสงสารเริ่มที่ตนเองก่อนเมตตาสงสารนั้นเอ่อล้นออกไปก็แบ่งปันให้กับ คนอื่นๆค่ะ Compassion Motivation นะคะมีแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายแม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาว เป็นคนมีชื่อเสียง การงานเฉพาะด้านเป็นแพทย์เป็นหมอค่ะเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการ ที่ ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ มีวิสัยทัศน์มีเป้าหมายค่ะมีแรงขับเคลื่อน ยินดีรับใช้ คนอื่นค่ะ เป็นแพทย์เป็นหมอเยียวยาคนอื่นได้ และเยียวยาตนเองให้หายแล้วค่ะ Healing เยียวยารักษากายใจตนเองและโปรยสิ่งเก่าๆออกสู่แม่น้ำสายธาร เป็นผู้ให้ค่ะ ก่อนจะเป็นผู้ให้ ก่อนจะเป็นผู้ รับก็เป็นผู้ให้ค่ะยินดีรับใช้ค่ะเป็นผู้ที่ได้ค้นพบ ตัวตนของตนเองแล้วค่ะ ของขวัญของรางวัลชีวิตของเพื่อนๆชาวตุลนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ โชคดี ปี 2565 ผ่านไปสู่ปีหน้าฟ้าสดใส มีแรงขับเคลื่อนนะคะกับชีวิต โชคดีค่ะ